เป็นไงบ้างตอนนี้ เราไปถึงสี่แยกพัฒนาการตามที่แฟนนางงามเรียกร้องหรือยัง
ถูกต้องก็คือโรงเรียนกับครูสามคนยังไม่พอตอนนี้ก็คือสร้างช่องมาเพิ่มแล้วก็ไลฟ์สดคือช่องออร์แกนิกคนดูแบบเป็นพัน
อ่า
แล้วก็เร่งทำยอดให้บอสอยู่
อ่าเรารู้สึกยังไงบ้างหลังมงมาจนถึงวันเนี้ยหลายคนยังวิพากษ์วิจารณ์เราไม่เลิกเลยกับความที่ว่าไม่สมมง
จริงๆถ้าอยู่นะวันนั้นน่ะก็ต้องเข้าใจจริงๆว่าหนูอะตั้งใจมากๆในการทำกิจกรรมทุกอย่างของกองจังหวัดแล้วในวันที่หนูประกวดเสร็จหนูก็ไปช่วยเหลือมูลนิธิโรงพยาบาลปัตตานีต่อก็คือช่วยเหลือมาตลอดแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่มาต่อเนื่องเลยไม่เคยได้หยุดพักเลยสักวัน
อืมแล้วมัน
นาฟอยากบอกอะไรกับแฟนนางงามไหมที่บอกว่าเราได้มงเพราะพี่แพท
ไม่จริงเลย <laughs> เพราะว่าหนูสู้ด้วยตัวหนูเองค่ะพี่แพทก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้กำลังใจ
ณตอนนี้พี่นัทจะมีความเครียดความนอยกับสิ่งที่มันเป็นคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เราอยู่ไหม
ก็มีบ้างเล็กน้อยก็อย่ากดดันหนูมากนะเอ็นดูหนูหน่อย
เพราะว่าคนเราก็มีหัวใจเหมือนกันถูกปะ
จริงจริงหนูก็ผู้หญิงคนหนึ่งอายุเพิ่งจะยี่สิบหกแต่แบบอาจจะแบบดูแบบโตแต่คืออายุหนูเพิ่งยี่สิบหกแม่
ที่ผ่านมาคอมเมนต์ไหนที่มันทำให้เราแบบว่านอยมากที่สุด
มันก็เยอะอยู่นะก็ไม่ได้แบบว่าดูหรอกว่าคอมเมนต์ไหนน้อยสุดแต่คือคอมเมนต์ไม่ดีซะส่วนใหญ่
อืมและอย่างล่าสุดที่เราได้มีการไปให้สัมภาษณ์ออกสื่อล่าสุดที่ว่าเหมือนเรามีแผนจริงๆที่อยากจะแบบแก้ไขแต่มันมันมันแก้ไม่ทันใช่ไหม
คือไปถามหมอแล้วหมอบอกว่าต้องใช้เวลาประมาณสามเดือนถึงจะทำการตัดเหงือกได้หนูก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะแบบทันแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาด้วยเพราะว่าต่อให้เหงือกหนูจะเป็นอย่างเงี้ยหนูก็ยังไลฟ์ขายของให้บอสได้
เออแล้วอย่างนี้เราต้องมีการวิธีปรับไหมในเรื่องของการยิ้มเพราะหลายคนมองเหมือนประมาณว่า
ใช่
มันติดเรื่องเออมันกว้างไปอะไรอย่างเงี้ย
ปากกว้างหรือว่า
หนูว่าคนอาจจะแคปผิดจังหวะ <laughs> แบบว่าไปแคปตอนหนูเลียเหงือกมันก็เลยดูว่าหนูเบะปาก
เออ
แต่ที่จริงเวลาคอมเมนต์หรืออะไรเข้ามาน้องน้ำก็แบบว่าตัวเองก็พร้อมที่จะทำอันไหนแก้ไขได้ก็จะแก้ไขได้
ซึ่งจริงมันไม่ใช่
ใช่หนูแก้ไขให้ทุกสิ่งอย่างเลยแล้วก็อย่างช่วงหลังๆเวลาหนูไลฟ์สดแล้วหนูหน้าสดไลฟ์สดทุกคนก็จะแบบชมว่าเฮ้ยทำไมหน้าสดสวยแล้วก็แม่ๆก็บีบมาว่าให้แต่งหน้าแบบเบาๆ
อ่า
ตอนนี้ก็เลยแบบแต่งหน้าบอกไปเลยไม่ว่าจะออกงานไหน
อันนี้ก็คือไม่ได้แต่งเลยคิดคิดแค่อายไลเนอร์
อ่าหน้าใสเพราะอะไร
<laughs> เลลานีพาร์ทเอ้ยโอ้
อ่า
โห
อ่ะทีนี้มาถึงประเด็นล่าสุดเพราะว่าเหมือนบอสณวัฒน์เนาะได้มีการไลฟ์แล้วก็ได้มีการพูดถึงเราด้วย
ใช
ที่ว่าแบบว่าอยากจะให้เอาพี่แพ
่
ให้คำแนะนำมา
ทมาเอออันนี้เราเรารู้สึกยังไงบ้างหรือเรามีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับแฟนนางงาม
จริงๆพี่แพทก็ช่วยหนูมาตั้งแต่แบบเริ่มประกวดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุดพี่แพทก็ช่วยหาผ้าให้ช่วยหาช่วยแบบเลือกแบบชุดให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอหนูมาทำงานวิ่งงานหลายที่หนูก็อยู่คอนโดหนูไม่ได้กลับบ้านแล้วในส่วนของที่บอสบอกว่าให้พี่แพทมานั่งไลฟ์กับหนูจริงๆไลฟ์ได้ค่ะถ้าไม่ได้มีตะกร้าสินค้าอะไรเพราะพี่แพทติดพรีเซนเตอร์ค่อนข้างเยอะเขาทำงานเขาก็ต้องมีค่าตัว ใช่ ก็เลยแบบคิดว่าหนูอะสู้ด้วยตัวหนูเองดีกว่า ช่องหนูโดนบล็อกไม่เป็นไร หนูสร้างช่องใหม่มา แล้วก็พยายามทำแคมเปญให้ได้ยอดให้ได้มากที่สุด อย่างวันนั้นหนูตื่นต้องไปช่องสามประมาณเจ็ดโมง หนูตื่นตีสี่แต่งหน้าหนูก็ขึ้นไลฟ์เลย ก็คือหนูจะทำเท่าที่หนูจะทำได้
ใจตัวพี่แพทเองก็อยากจะเข้ามาช่วยเนาะสำหรับตัวนาฟเองเนี่ยช่วยกั่นไลฟ์ขายของช่วยผลักดันใช่ไหม
ใช ใช่ แต่คือนางก็ติดพรีเซนเตอร์เยอะหลายตัวไง แทบจะแบบทุกตัวแป้งเอยเซรั่มเอยอะไรเอยนางก็คือแบบมันไม่ได้จริงๆ หนูก็เลยคิดว่าโอเคหนูใช้ความสามารถของหนูเนี่ยแหละดีกว่า
อืมแต่หลายคนก็ชื่นชมว่าเราเองก็เหมือนพยายามจะไลฟ์
ใช่ คนดูแบบว่าสี่คนหนูก็ไลฟ์ไลฟ์ตั้งแต่คนดูสี่คนจนตอนเนี้ยเจ็ดร้อยหนึ่งพันมาถึงสามสิบคนถึงสามร้อยก็คือไลฟ์พูดไปเรื่อย
อืม
แล้วก็งานในส่วนของงานวิดีโอที่ลูกค้าเป็นสปอนให้กับกองหนูก็ตั้งใจถ่ายมากๆทุกคลิป
แล้วมีคุยกับพี่แพทบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่มีคนให้คำแนะนำมีคนแบบว่านำเสนอสิ่งดีๆให้เพื่อจะให้เราแบบว่าไปถึงใกล้มงที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆได้ปรึกษากันเรื่องช่องหลักว่าช่องหลักอะมันแบบโดนแบนไปแล้วแต่เราจะทำยังไงดีเขาก็เลยบอกว่างั้นสร้างช่องสำรองมาเพราะต่อให้ได้ช่องหลักอะแล้วมาไลฟ์อีกอะเวลาช่องมันติดแดงแล้วอะมันก็จะโดนอีก
แล้วแล้วแพลนแล้วแพลนเราเรายังไงต่อหลังจากนี้
หลังจากนี้
หลังจากนี้ก็ปรับการเดินไปเรียนเดินมากยิ่งขึ้นให้แบบว่าเดินคล่อง
เออ
อาถามอีกเรื่องหนึ่งทำไมเราถึงเลือกช่วยนางงามด้วยกันเองทำไมไม่มองเพื่อนนางงามเป็นคู่แข่งกับการให้โอกาส
หนูช่วยทุกคนนะ หมายถึงช่วยยังไงนะคะ
ช่วยแบบดึงให้เขาแบบมาไลฟ์ขายของ
เอออย่างวันนี้ที่เราเหมือนแบบดึงแตงกวามา
หนูไม่ได้ดึงพี่แพทนางเข้าไปเมนในไลฟ์พี่แพทพี่แพทเขาก็เลยบอกว่าเอองั้นนั้นก็มาลองไลฟ์หน่อยอะไรอย่างนี้แล้ววันนี้พี่แพทมาไม่ได้หนูก็เลยมาดูแทน
อ่าอ่า อืม
ใช่
พอเราได้เจอกันบ่อยขึ้นมันมันมีความสนิทกันมากขึ้นไหมกับน้องแตงกวา
เหมือนมันอยู่
จริงมั้งของเขาแรงจริง
อ่ะ
ใครเป็น
เอาต่อของเขาแรงจริงอ่ะต่อพอได้มาอยู่เงี้ยมันมันมีความสนิทสนมกันมากขึ้นไหม
แรงจริงกูก็ยังถูกเลย
มันก็ มันก็แรงจริงอยู่ค่ะมันก็ได้อยู่
แฟนกูก็ได้
แป๊บนึงนะ
ผลิตภัณฑ์เขาแรงจริงเนาะ
ไม่เป็นไรอันนี้คือไวรัล
จริง
เพราะมีสดเลย
ผลิตภัณฑ์อะไรนะ
นาบเอสแม็กค่ะเออ
เออ ของเขาแรงจริง
ก็ก็ถือว่ารู้จักกันแนะนำน้องได้ว่าแบบจะต้องอะไรยังไงแต่คือหนูไม่ได้แบบสนิทขนาดนั้น
แต่ตัวพี่น้ำเองก็แบบว่าเห็นว่าแบบช่วยเหลือน้องเพื่อนเพื่อนนางงามเหมือน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
หนูช่วยทุกคนแบบว่าขนาดมีเจ้คนหนึ่งจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรที่เคยอยู่กองปัตตานีแล้วเขาไม่มีต่างหูไม่มีรองเท้าใส่ในวันเข้าห้องดำหนูชื่อเอมม่าชื่อพี่เอมม่าหนูก็เอาต่างหูหนูให้เขาใส่เอารองเท้าให้เขาใส่แล้วพอแบบใครมาคอมเมนต์อะไรไม่ดีอ่ะพี่เอมม่าก็ช่วยไปเมนต์ให้ว่าแบบอยู่ในกองนางนิสัยดีมากนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบเออจริงๆเราทำดีเราไม่ต้องหวังอะไรแต่แบบมีคนเห็น
พอเวลามันเปิดตัวอะไรเงี้ยได้เจอเพื่อนๆครบทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยมีใครแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมาพูดคุยหรือตอนนี้แบบเริ่มแบบสนิทกันแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมาพูดคุยกันบ้างไหีม
ก็ม มีมีบ้างค่ะ
จังหวัดอะไรบ้าง
เยอะอ่ะก็คือเกือบเกือบจะทั่วประเทศแล้ว
เออ
เพราะว่าหนูเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อันนี้ เออ อันนี้เราได้คิดบ้างไหมว่าถ้าแบบถ้าเลือกได้อย่างเงี้ยเราอยากแบบเป็น roommate กับใครอะไรอย่างเงี้ย
อยากเป็น roommate กับพี่แพรว
อ่า
เพราะว่าพี่แพรวคือ performance ในการเดินคือจริตคือดีมากหนูอยากให้พี่แพรว train หนูก่อนนอนเพราะพี่แพรวคือเบอร์หนึ่งในการตัวเปิดแถวหนูอยากให้พี่แพรว
อ่า
เออ
train ว่านาฟเธอต้องเดินแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อ่า
เอ
วัน
อ
คือเราจะตีเราจะตีเนียนตีสนิทให้เขาสอนเลย
นั้นได้บอกเขาไหม
ก็คือให้สอนในห้องเลยเพราะว่าเป็น roommate กันยังไงพี่แพรวก็ต้องสอนหนู
วันนั้นได้เจอได้คุยกับไหมพี่นาแบบว่าได้แบบขอคำปรึกษาปะ
หนูทักทายแต่เหมือนวันนั้นพี่แพรวจะเป็นลมเหมือนนางแบบจะเป็นลม
เออ ชุดรัด
ใช่ก็เลยไม่ได้คุยเยอะแต่ว่าก็ไปแบบกดหัวใจไปช่วยนางกดซื้อของอยู่
อ่า
เออ
ใช่
มีอะไรไหมอ่ะสุดท้ายให้ฝากหน่อยขอกำลังใจด่าได้แต่อย่าแรง
ขอก็ฝากหน่อยก็คือเส้นทางนางงามเนี่ยใหม่กับหนูมากๆแต่หนูอะจะปรับตัวให้แบบเหมาะกับบริบทนางงามมากที่สุด
อืมยังพร้อมรับดราม่ายังรับได้อยู่
ใช่ ยี่ได้ยังได้อยู่ค่ะก็อย่าแรงมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้วครับแล้วอันไหนที่แรงเราคิดจะฟ้องไหม
ไม่ฟ้อง
จริงเหรอ
จริงเหนื่อยขึ้นศาลตื่นเช้านะแม่
อ่า
เพราะเราเจอเคยเจอแบบนี้มาบ่อยป่ะมันก็เลยทำให้เราต้องแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าชินชากับคอมเมนต์ด้านนี้
ก็ไม่ชินหรอก คือมันโดนด่าหนูเขาไม่ได้ชินแต่แค่รู้สึกว่าเออก็แบบปล่อยผ่านนิดนึงพร้อมที่จะปรับให้เขาดีกว่าเผื่อวันหนึ่งที่เราดีขึ้นแล้วเขาจะเห็นในความพัฒนาของเรา
พี่น้ำพอเข้ากองจริงมันต้องเจอแรงกระแทกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยตัวพี่น้ำเองจะจัดการกับตัวเองยังไงหรือไม่ในกับตัวเองยังไงเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการประกวด
ต้องมีสติค่ะถ้ามันกดดันมากๆก็ต้องมีสติทำทุกอย่างให้มีสติ
มีอะไรจะฝากถึงคนที่ยังไม่เข้าใจในตัวเราไหม
ก็ให้รอชมหนูหน่อยหนูตั้งใจจริงๆ
กับน้าเวอร์ชันใหม่
กานาเวอร์ชั่นใหม่ดิวนาบ้าแม
เอ่ออันนี้คือถือว่าเป็นนางงามเต็มตัวอย่างเงี้ยอ้อนแฟนๆนางงามหน่อยให้ติดตามให้มาช่วยกันสนับสนุน
ก็ฝากเข้าด้อมฝากติดตามหนูด้วยนะก็คือหนูไลฟ์ทุกวันเลยเพื่อหายอดให้บอสคือในไลฟ์เนี่ยแม่แม่อยากให้หนูทำอะไรหนูทำได้หมดทุกอย่างสามารถมาดูหนูในไลฟ์ได้ค่ะ
ด้อมอะไร
ด้อมนาฟี่ต้องมีมงตอนนี้มีมงแล้วค่ะ
เออมาพูดคุยมาทักทายหรือว่า
ใช่ใช่แล้ว
ให้คำแนะนำกันได้เนาะ
ใช่
โอเคขอบคุณครับพี่นา
ขอบคุณค่ะ